สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเข้าสู่ช่องของซ้อหมวยพารวยมีตัง Channel นะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้ก็เป็นวัน พฤหัสที่ 19 แล้วนะคะ พี่น้องจ๋า 19 เดือน 1 2 3 นะคะ มารับชมหวยฮานอยเหมือนเช่นเดิมนะคะ แนวทางหวยฮานอย4ฮานอยเหมือนเดิมนะคะ เฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP นะคะ4นอยนะคะ ก่อนที่จะมารับชมเรามารับฟังคำเตือนก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าคำเตือนนะคะ คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้คำแนะนำจากผู้ปกครองเด้อ ย้ำนะคะว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ก่อนที่จะมารับชมแนวทางของวันนี้เรามาสรุปแนวทางของเมื่อวานนะจ๊ะ เมื่อวานก็แนวทางของวันที่ 18 นะจ๊ะ ให้ไป 4 กับ 2 นะคะ เด่น ฟันให้ 4 2 ค่ะ 4 2 ไม่เข้าค่ะ เข้า 5 2 2 รอบค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ยข่อยระบัด ให้ 29 ออก 39 ค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ยเนาะ มาสร้างเป็นเนาะพี่น้อง <coughs> แต่ไม่ต้องเสียใจเด้อ ก็ได้ 82 เราอยู่นะคะ 82 เราเข้านะคะ 82 เราเข้านะคะ 02 เราก็เข้า 2 รอบนะคะ พี่น้องจ๋า เราก็ไม่น้อยหน้านะคะ 0220 เข้านะคะ เมื่อวาน 82 เราเข้านะคะ 82 รอบพิเศษรอบปกติเข้านะคะ 82 82 เข้า 20 เข้า 2 รอบตั้งแต่เฉพาะกิจ พิเศษเข้านะจ๊ะ 23 มันไปเข้าข้างหน้าเนาะ โอ้ยเนาะพี่น้อง 10 มาสั้น สรุปว่าเข้า 3 ชุดนะคะ พี่น้องจ๋าอ่ะไม่เป็นไร ยังไงมันก็เข้าอยู่ดีเนาะ โอเคจ้า เรามาดูแนวทางของวันนี้กันดีกว่า วันนี้ก็ วันที่ 19 นะคะ ของวันที่ 19 จะมีตัวไหนบ้างนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เอาเด่นค่ะเด่น เด่น เด็กชายเด่นอยู่ไหนเอ่ย เด่น ฟัน เด่นจะฟันอะไร เด่นจะฟัน 3 ตัว เด่นจะฟัน3ตัว เด่นนะคะเด่นไปที่เลข2กับเลข9นะจ๊ะอย่าลืมนะพี่น้องเลข9กับเลข6นะเป็นเลขตัวเดียวกันนะคะ9กับ6นะเป็นเลขตัวเดียวกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกลับหัวกลับหางเอาเด้อเอาคือมัว อย่าลืมกลับหัวกลับหางเด้อ ส่วนเลขฟันให้29ฟันให้29นะคะอย่าลืมกลับหัวนะ ส่วน3ตัวนะคะ3ตัวไปที่192นะคะ ครบรอบวันที่แม่เสียด้วยอ่ะเอามาลุ้นกันเลยแม่ของแอดมินเสียไปแล้ว2ปีท่านเสียวันที่19เดือน1วันนี้ครบ2ปีจัดไปเลย191 192นะคะ เต็มๆวันนี้ขอให้แม่ให้โชคให้ลาภให้มีแต่ความโชคดีเกิดขึ้นกับ FC ของแอดมินด้วยนะคะวันนี้นะคะ มา เรามารับชมกันต่อนะคะ เน้นนะคะเน้นไปที่ เน้นเจาะ นี่ชุดกัน เน้นเจาะ เน้นเจาะไปที่2 2 1 2 3 2 4 2 8ส่วนเลข9 9 1 9 4 9 6 9 8นะคะ ตัวที่แอดชอบ ก็จะเป็น2428เหมือนเดิม9198นะคะตัวที่แอดชอบนะคะชวน ส่วนใครจะชอบบ่คือแอดกะ แล้วแต่ดวงนะคะพี่น้องจ๋า ตามนั่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้แอดมั่นใจว่า1 2 3ต้องเข้าแม่ต้องให้ แม่ของแอดมินต้องให้มื้อนี้นะต้องให้เข้า3ตัวตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ ชุดกันนี่ก็ไป68 01อย่าลืมไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ57 76อย่าลืมกลับหัวเด้อพี่น้องเด้อย้ำตลอดว่าอย่าลืมกลับหัวถ้าผู้ใดบ่กลับหัวระวังตับแตกเด้อ อันนี้ต้องกลับหัวเอาเด้อ กลับหัวเอาเด้อ อย่าลืมกลับหัวนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ162สำหรับคลิปนี้ใครที่เข้ามารับชมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีตลอดวันเด้อเฮงๆรวยๆคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับ129 192นะคะ หรือว่าจะ129 192 912ไปทุกประตูเลยค่ะขอให้ทุกคนปังปังเฮงเฮงค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ